นะครับสำหรับใส่หูฟังใส่หูสำหรับโทรศัพท์นะครับตัวนี้เป็นของ ยู บี แอล นะครับลักษณะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับตรงนี้เป็นที่ชาร์จ Micro ยู เอส บี นะครับตรงนี้เป็นหูฟังนะครับตรงนี้เป็นไมค์นะครับตรงนี้เป็นปุ่มรับนะครับกดปุ่มรับเวลาโทรศัพท์มานะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดนะครับตรงนี้เร่งเร่งเสียงนะครับ เร่งเสียงลดเสียงเราเปิดมาปุ๊บอ่าเราเปิดมาปุ๊บเรารอสัญญาณไฟนะครับเรารอสัญญาณไฟไฟกระพริบอย่างนี้ต่อบลูทูธ นะครับแล้วเรามาเชื่อมต่อมือถือนะครับเชื่อมต่อมือถือเราจะมาดูบลูทูธคือ V แปด นะครับ V แปด สำหรับต่อมือถือนะครับมันก็จะได้ยินเสียงเราสามารถเล่นเพลงได้นะครับเราสามารถเล่นเพลงเพลงอะไรก็ได้นะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยเราสามารถเล่นเพลงได้นะครับสามารถเล่นเพลงเสียงมันจะออกเพลงตรงนี้นะครับ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่เล่นก็ปิดหรือว่าถ้า ถ้าสมมุติว่าคุณไม่เล่นใช่ไหมครับอ่ะสมมุติว่าคุณไม่เล่นเล่นปุ๊บผมกดตรงนี้ปุ๊บนี่มันกำลังเล่นเพลงอยู่ใช่ไหมกดปุ๊บ เนี่ย นี่คือรับสายนะครับหูฟังตัวนี้สามารถใช้ได้คือสองด้านนะครับตรงนี้เป็นหูด้านขวานะครับถ้าสมมุติว่าคุณจะเป็นหูด้านซ้ายคุณก็หมุนมาอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมครับหมุนมานี่ใส่เป็นหูด้านซ้ายได้นะครับหูด้านซ้ายอย่างนี้ ถ้าเป็นหูด้านขวา แบบนี้ปุ๊บหมุนมาปุ๊บ ใส่หูด้านขวานะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวจะใส่ให้ท่านดูว่าเป็นยังไงตรงนี้เร่งเสียงลดเสียงนะครับ อ่าเวลาใส่แฮนด์ฟรีหูฟังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ใส่ที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จ เนี่ย อืม นะครับก็อ่าเป็นลักษณะของ ยู บี แอล นะครับใส่สะดวกสบาย เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เพลงนะครับปุ่มมันจะมีอยู่สองปุ่มปุ่มด้านล่างกับปุ่มด้านบนถ้าสมมุติว่าคุณจะหยุด หยุดเพลงกดปุ๊บนี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเปิด นี่ มันก็จะเล่นนะครับปุ่มตรงนี้อ่า คุณสามารถใส่หูด้านซ้ายด้านขวาด้านบนได้นะครับตรงนี้เขาปิดอ่าเห็นไหมเนี่ยปิด โอเคถ้าสมมุติว่ามีการสายเข้านะครับเรียกว่าสายเข้าสายเข้าคุณสามารถรับปุ่มตรงนี้ได้หรือปุ่มตรงนี้ได้นะครับ
หน้าหูมันจะใส่อย่างนี้นะครับติดตั้งหูด้านขวา ถ้าสมมุติว่าติด เนี่ย นี่ นะครับ หูด้านซ้าย